หนูทำไมคะ หนูแบบ ไม่ได้ปูปูมาหลายวันแล้วใช่ไหม ปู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 
Oh.
แปลด้วย
She looks more like mommy than daddy.
Oh really?
Yes.
ดูซิว่าเหมือนกันไหม สวัสดีค่ะ พบกับแป้งอีกแล้วนะคะ กับรายการ Momster ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวน้อง Leia อย่างเป็นทางการนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าชื่อของ Leia เนี่ยสะกดว่าอะไรแล้วก็อ่านว่าอะไร ชื่อน้อง Leia เนี่ยสะกด L E I A เรียกเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่า Leia Leia อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าใครที่เคยดู Star Wars ก็จะรู้ใช่ไหมว่าเออมี Princess Leia นั่นก็คือชื่อของน้อง Leia นั่นเอง แต่ว่าในภาษาไทยนั้นจะสะกดให้อ่านออกเป็น Leia เนี่ยคนจะเรียกว่า Leia เราก็เลยบอกว่าเออให้เรียกว่าเลอาไปเลยดีกว่า เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีใครเรียกผิด แต่ว่าเออใครที่เรียก Leia ได้ก็เรียก Leia นะคะ ที่มาที่ไปของชื่อมาจากอะไร มาจากคุณพ่อเนี่ยชื่อสะกดด้วยสระ L ใช่ไหมแล้วก็ตัวแป้งเองชื่อสะกดด้วยสระ O แต่ทีเนี้ยชื่อเด็กผู้หญิงสะกดด้วยสระ O ขึ้นต้นด้วยสระ O เพราะว่ามันดูไม่น่ารัก เราก็เลยชอบคำว่า Leia เนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันดูเป็นผู้หญิงดูเป็นเจ้าหญิงดีเราก็เลยให้ Leia สะกดว่า Leia นะคะใช่ไหมคะ baby จริงๆคลิปนี้ก็ต้องเป็นคลิปเปิดตัวน้องเมื่อห้านาทีก่อนหน้านี้น้องคือตื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลับแล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Q and A คำถามต่างๆนานาที่ทางบ้านเนี่ยฝากมาถามต้องมาเปิดดูก่อนว่ามีคำถามอะไรบ้าง ชื่อเล่นคือ Leia หรือชื่อจริงก็ชื่อ Leia แต่ว่าจะมีชื่อภาษาจีนชื่ออะไรนะคะคุณพ่อ
Chuan Sing.
ชวนซิงนะคะก็จะเป็นหลี่ชวนซิง Leia ซึ่งชวนซิงแปลว่าอะไร
Got a lot of heart.
แปลว่ามีหัวใจเยอะๆเออเป็นหัวใจของแม่และพ่อ ทำไมถึงมาคลอดลูกที่สิงคโปร์ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะได้เจอกับคุณย่าด้วยแล้วก็ได้เจอกับทางครอบครัวของคุณพ่อเขาด้วยแล้วก็แผนที่มีไว้ก็คือเดี๋ยวพอโตก็อาจจะพามา primary school ที่นี่อย่างแป้งเนี่ยก็จะได้มาเห็นว่าลูกเราเนี่ยในอนาคตจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนอยู่ใน location แถวไหนดีเข้าโรงเรียนแบบไหนดีอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มาที่นี่ด้วยก็จะได้มาทำเรื่องต่างๆไม่ว่าจะขอ citizen หรือว่าจะมาดูโรงเรียนดูสภาพแวดล้อมต่างๆว่าว่าจะเป็นไปทางทิศทางไหนนะคะก็มาดูด้วยว่าคุณแม่อยู่ได้หรือเปล่าด้วยอะไรอย่างนี้ ผ่าคลอด เจ็บไหมไม่เจ็บตอนผ่าแต่ว่าหนึ่งวันหลังจากนั้นก็ขยับตัวไม่ได้หนึ่งวันแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเดินก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม อาทิตย์ในการ recover นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วคำถามต่อไป เราก็กินทุกอย่างที่มันจะสามารถทำให้เราเพิ่มน้ำนมให้เราได้ อย่างเช่นน้ำเดทโอเคก็คือจะให้กินน้ำลูกเดทนะคะ แล้วก็จะมีแบบมีอาหารแบบอาหารเพิ่มน้ำนมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกที่ลูกออกมาเลยตอนแรกก็ยังไม่มีน้ำนม ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องนวดต้องเค้นต้องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ กินได้เป็นปกตินะคะ เลี้ยงเองอยู่ไม่กี่วันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหว แล้วก็มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปนะคะ ไม่ได้อยู่กับลูกห้าวัน คุณพ่อเลี้ยง คุณพ่อเป็นคนเลี้ยงกับคุณย่านะคะ ก็คือต้องชื่นชมจริงๆว่าแบบเก่งมาก เพราะตอนนั้นแนนนี่ก็ยังไม่ลงตัวใช่ไหมก็เลี้ยงคนเดียวกับคุณคุณแม่ของเขาก็สงสารนิดนึง แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ แล้วก็ถามว่าตอนนี้มีแนนนี่ไหมแนนนี่มีแล้วนะคะ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงก็จะไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ก็ดีขึ้น เข้าใจไหม
เข้าใจปะกับพ่อไง
ปากเหมือนพ่อแล้วอะไร
อืม
พูดไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม
พูดได้แค่นี้ โอเค you ask nanny
你觉得他像谁？眼睛像妈妈，对不对？
啊，特别啊，对，像妈妈，它比较多。
哦
แปลด้วย
，She looks more like mommy than daddy.
Oh really?
Yes.
ดูซิว่าเหมือนกันไหม อืมเวลาหลับนี่คือแบบว่า adorable มาก แต่ว่าตอนที่ตื่นก็จะแบบ ก็จะโวยวายนิดนึงนะคะ ก็เลี้ยงยากไหม ถือว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงไม่ง่าย <laughs> Which item we must have for the newborn?
The, your pumping machine, you need a good pumping machine.
อ๋อ เครื่องปั๊มนม เครื่องปั๊มนมสำคัญมาก
Yes.
ครีมทา nipple นะคะ ครีมทาจุกนมสำคัญมาก เพราะตอนแรกกว่าที่มันจะมีน้ำนมออกมาได้คือมันเจ็บมากใช่ไหม แล้วก็สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดเลยต้องว่าพวกแบบพวกประคบน้ำอุ่น หรือประคบอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆสำคัญมากๆ item เด็ดที่ห้ามพลาดก็คือพวกชุดให้นม เสื้อในให้นม แล้วก็แบบเสื้อผ้าที่แบบใส่สบาย พวกเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ห้ามขาด เพราะว่าแบบเวลาลูกเราหิวใช่ไหม มันจะต้องแบบเปิดเสื้อทันทีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบก็ต้องมีเสื้อผ้าที่แบบพร้อมจะให้นมด้วย ขอบคุณชุดคุณแม่ให้นมจากริรินด้วยนะคะ นี่ชุดคุณแม่ให้นมแบบเปิดให้นมได้ You think she grow up she will be a naughty daughter? Like will she be like fierce?
Mm. I think it's how you raise her.
โตขึ้นแสบไหม อันนี้ตอบไม่ได้ค่ะ จะให้ลูกเข้าวงการหรือเปล่า Do you want her to be in entertainment? No.
I think I leave it to her passion.
โอเคแล้วแต่ลูกนะคะใช่ไหม Talking to mommy.
Let her find her passion.
Oh, very cute. อยากให้เห็นตอนตื่นจังเลยก่อนหน้านี้ตื่นนี่คือแบบน่ารักใช่ไหม
น่ารักมาก
<laughs> When she wake up, very cute. Okay, hello Leia. Hello Leia.
อยากมีลูกอีกไหม ถามว่าอยากมีไหมคือถ้าอยากจะมีคือเราอยากจะมีอีกคนหนึ่งให้เป็นเพื่อนเขา เราจะได้รู้สึกว่าเขาไม่เหงาจนเกินไป เป็นแม่แล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ happy ที่รู้สึกได้มากที่สุดก็คือความเป็นห่วงความเป็นกังวลอย่างก่อนหน้านี้เราแบบเรารักแต่ตัวเองอะเนาะเราก็คือเราพูดได้เรารู้สึกได้เราสามารถสื่อสารได้ว่าเรารู้สึกยังไง แต่สำหรับ baby อย่างเงี้ยคือเขาเด็กมากเวลาเขาเป็นอะไรเราไม่รู้ว่าเขาแบบปวดท้องหรือเปล่าหรืองอแงเพราะอะไรอันนี้คือแบบทุกครั้งที่ร้องไห้เราจะรู้สึกเครียดทุกครั้งเพราะเราแบบกลัวว่าแบบลูกเขาจะไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องแข็งแรงทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็พลังจิตด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ละเอียดอ่อนแล้วก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกๆคนเลยนะคะโดยเฉพาะแม่มือใหม่ใช่ไหมที่ไม่รู้ว่าแบบจะต้องรับมือกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็สู้ๆนะคะทุกคน ค่ะสำหรับ Q and A วันนี้เราก็จบลงแค่นี้นะคะใครที่อยากจะดูคลิปแป้งกับน้องเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวคงได้เห็นพัฒนาการว่าแบบเออพอโตขึ้นโตขึ้นเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye.
หนูทำไมคะหนูแบบ ไม่ได้ปูปูมาหลายวันแล้วใช่ไหมปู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  เป่งสิ เย้ ปูปู เอ๊ ก็ตื่นแล้วนะคะทาครีมนิดนึงโอเค ฮัลโหล Leia ฮัลโหล Leia หลับอีกแล้ว ฮัลโหล Leia สวัสดีค่ะ เย้ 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 ฮัลโหลยู หลับแล้วค่ะ ตื่นนิดนึง <laughs>